กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องน้องบัวคือเก่าเนาะ หลังจากที่บ่เห็นกันมาหลายมื้อหลายเว้นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มีเด็กน้อยมาเจาะเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสู่เบิดทุกคนเนาะทุกๆประเทศเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ น้องบัว สั่วมะขามน้อยเนาะ ผักขะแยง เมนูเด็ดๆเฮาอีกแล้วเนาะ ยั่วๆน้ำลายคือเก่า อันนี้ก็มากินคนเดียวแม่น้องซิงเพิ่นกินเจพ่อแม่พี่น้องอันนี้ใส่ปลาแดก แม่น้องซิงกินเจได้2-3มื้อแล้วเนาะ สั่วมะขามทุบๆๆๆแล้วก็สั่วใส่ ว่าแล้วทั้งน้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้อง ใส่ปลาแดกใส่ ข้าวคั่วใส่มะพริกป่นเนาะ น้ำตาล ผักขะแยง ก่อนจะไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเนาะ ผักขะแยงสั่วใส่ผักขะแยง มีทั้งสั่วใส่แล้วก็มีทั้งสิกินกับเนาะ จวดๆเลย โอ้ ทุบตอนใหญ่ๆกินตอน แลงๆพ่อแม่พี่น้อง
กำกรุงเทพ
กับบรรยากาศข้างบ้าน คือเป็นตาอยากให้จับแถวนี้เนาะ คำใหญ่ๆเลยคำแรกแหกหมาน
น้องห้อยห้อยก็ยังไม่ได้ซื้อเลย อีกาเอามาให้เพื่อนเรา
ทั้งแซ่บทั้งสมค่ะ แนวมักเนาะ ตอนปลาแดกน้อย มีตอนปลาแดกน้อยอีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง คักขนาดเนาะ
มันไม่ชอบ มันชอบให้มันไหลลงทางแล้วก็กระดึบกระดึบ
ขามซื้อมาพ่อแม่พี่น้อง
พ่อก็ดูสินะ ไอไหมเดี๋ยวเขาก็จะทำขึ้นให้นะ พ่อไม่รู้อ่ะ พ่อไม่รู้ขนาด ม้วนเส้นเข้าไปในปากแล้วมันยังดึงออกมาให้มันยาวแต่กันเสือสี เอ้าอย่ากินเล่นเดี๋ยวฉันดิกินปะ
ส้ม
นะ โต๊ะเก้าอี้
เตรียมสิใส่มือแล้ว สดกินยังบ่สะใจ ยังบ่แล้วมืออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บคักอีหลี ใส่มือคักกว่าเนาะ กินมะขามครับ มา มาสบายดี สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว ไหน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง น้องซิงก็อยากนำละบัดนี้ กินไม่ได้ครับ เผ็ด เผ็ด เผ็ด
โอ้ย โอ้ย น้ำ น้ำ
อ่ะแม่จะไปแล้ว
ไป
แม่ไปเที่ยวละ เอาถึงแม่ไปเหรอ
โน
โอ้ โน
ไปสินี่ ก็ใช้สบัด ไปสิ
ชื่นใจจังเลยเนี่ย
อันนั้นมา
หืม
สบีคาบีแกจะไม่ได้จะว่ายัง
<laughs> พูดอะไรเนี่ย
ไม่หายจะขาด
บักหลาเปล่ายัง
สบาย
เจียวบะจุบะ
ทำเนื้อกัดตอนนี้ชัวนั่นติดติด คนนั้น
กินไม่ได้นะครับ มันเผ็ด เผ็ด แล้วมันก็จะปวดท้องด้วย รู้ปะ แล้วมันก็จะปวดท้องเด้อ บักหลากินบ่ได้เด้อ โอ้โห อยากนำเลยเนาะ อ้าว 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 ต้มปลาเข้าไป <laughs> ตกแล้ว อ้าว ย่านเปื้อนเท่าใด มีผู้บ่าวน้อยมาป้อนบัดนี้
ไอ้จ้าใช่ไง ไอ้อัน
เป็นตาแพงแต่แม่ ไปกับแม่ไป
No.
อ้าว ทำไมโนล่ะ
ไป
ไม่เหรอ
ไม่ มา ไป
อ้าว
ไป จะขวไอ้ยักษ์จุด
อร่อย อร ร่อยอ่ะ ป้อนหน่อย น่ารักจังเลย ปลาเกลือเหรอ อ้าว คือบ่ไปนำแม่ล่ะ สุกบักละ คือบ่ไปนำแม่ เอา เป็นไรครับ ไหน เอาหน้ามาสิ เป็นไร จ๊ะเอ๋ อ่ะ เปลี่ยนข้าง อ่ะ ไปจับ อย่าไปชี้ตาดิล่ะ ไหน ให้พี่ดูให้ก่อน อ่ะ ไม่เป็นไร อย่าเอามือจับตานะ ยุง ยุง โอ้ น่ะ อย่าเอามือชี้ตาสิ ยุงก็มาแล้วบัดนี้ ว้า โถ แซ่บคักอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ อร่อยอะ น้องฉิงทำให้อร่อยจังเลย น่ะ เอาชี้ตา
ครับ
เดี๋ยวพี่ไปทำให้กินต่างหากเนาะ โอเค เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง น้องบัวสิได้จบคลิปเพียงเท่านั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบัวเด้อ มีผู้บ่าวมากินนำ <laughs> เอ้า อย่าชี้ตา มันเป็นลมเหรอ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายสิง บ๊ายบาย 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 พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บาย